เจตนาหมายความว่าหลายคนไปตีความหมายตีเจตนาว่าอีกฝ่ายตั้งใจทำให้เขาเจ็บ แต่โทนี่โรบินส์เนี่ย ปลดล็อกเรื่องนี้แบบสุดยอดก็คือว่าอย่าตีความหมายทันทีว่าอีกฝ่ายตั้งใจทำให้คุณเจ็บ ถ้าคุณไปตีความหมายแบบนั้นเนี่ยแน่นอนเราให้ความหมายแบบไหนเนี่ยความรู้สึกมันจะตามมานะคะ meaning คือความหมายของทุกสถานการณ์เนี่ยความรู้สึกตามมา ถ้าเราให้ความหมายที่บอกว่าเนี่ยคู่จงใจทำให้เราเจ็บ เราก็จะรู้สึกเป็นไงรู้สึกดีไหม รู้สึกไม่ดีหงุดหงิดไม่ชอบรู้สึกคิดแล้วก็จะคิดไปเรื่อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ดูที่เจตนาหรือ intention ให้ตีความไปก่อนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ครูเนี่ยก็ได้เรียนรู้ตอนที่อยู่ฝรั่งเศสนะที่เวลาเด็กอ่ะเขาเล่นกันแล้วอีกคนนึงเนี่ย เล่นแล้วก็เจ็บโอ้แล้วเด็กก็วิ่งไปบอกพ่อแม่มาม่าป๊าป๊าคนเนี้ยทำให้ฉันเจ็บ พ่อแม่ทุกคนสอนเด็กให้ความหมายที่ดีมากเลยพ่อแม่ก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ นะอันนี้เป็นอะไรที่ครูเรียนรู้จากที่ฝรั่งเศสเวลาพ่อแม่สอนเด็กนะคะ โทนี่โรบินส์ก็เอามาสอนในวิชาความสัมพันธ์ใน seminar ด้วยว่าให้รู้ไปเลยให้ตั้งไปเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคู่ในความสัมพันธ์เนี่ยตีความไปก่อนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ